En cuanto al resultado cosechado, eso está
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับ kaling วันนี้เรามารีวิวตัวแจกฟรี Isco Showtime แจกฟรีที่ต้องติด top ล้าน ฝีมือต้องเก่งเท่านั้นถึงจะได้มานะครับใน top ล้านนะ ไม่ติด top ล้านไม่ได้นะถ้าไม่เก่งจริงอ่ะใช่ไหมเออนะครับผมมาวันนี้เราจะมารีวิวกันครับว่าผมจะใช้แนวทางการอัพแบบไหนแล้วก็ใส่ boost อะไรนะครับ boost ที่ผมแนะนำใส่นะใส่เป็น boost ball carrying ได้เลยนะครับหรือว่า boost เทคนิคหรือ boost striker ก็ได้นะเนี่ยสอง boost นี้แล้วก็ boost นี้นะครับแต่ส่วนตัวผมน่าจะใส่เป็น ball carrying นะครับสำหรับ boost นี้ที่ผมจะใส่นะถ้าจะใส่จริงๆนะนี่ เป็น boost นี้นะครับเพื่อนๆเรามาดูแนวทางการอัพที่ผมใช้บ้างนะครับสำหรับ Isco นะ Isco ล่างนี้ผมจะใช้แนวทางการอัพแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เป็น boost ที่บอกไปก่อนหน้านะครับแล้วก็ ผมตั้ง tactic coach ด้วยนะสำหรับ Isco ผมจะตั้งให้เป็น attacking ด้วยนะเวลาเล่นจริงๆนะครับเนี่ยจะตั้งเป็น attacking แบบนี้ด้วยนะเพราะว่า จะได้สอดมันๆนะครับในการใส่สกอร์นะนี่นะครับเดือดๆใครอยากเอาไปเล่นก็เอาลองไปเล่นตามนะครับ Isco จะมีส่วนสูงที่176นะอายุ33นะครับร่างนี้นะจะเป็นร่าง Showtime แจกฟรีนะครับอย่างที่บอกไปต้นคลิปมาใน playstyle Creative Playmaker ครับตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมี AM นะครับ CM ปีกซ้ายปีกขวาปีกต่ำด้านซ้ายปีกต่ำด้านขวาตำแหน่งที่จะแนะนำผมแนะนำเอาไปเล่น AM นั่นแหละแล้วก็ถ้าจริงๆไปเพิ่มตำแหน่งเล่น NS ก็ได้นะครับ ไม่แนะนำเอาไปเล่นปีกเท่าไหร่เพราะว่า ร่างนี้เจ้าตัวแก่แล้วนะครับ speed ไม่ได้เยอะมากนะครับ เอา overall ก่อน boost 95 ครับ boost แล้ว 101 มีค่าพลัง Attacking Awareness 83 ball control 94 Dribbling 95 การไปกับบอล 95 ส่งสั้น 93 ส่งยาว 90 จบสกอร์ 82 ลูกตั้งเตะ 84 นะครับ ลูกโค้ง 90 นะครับ Heading 53 นะครับ speed อยู่ที่ 85 speed ต้น 83 Kicking Power 83 jump 56 ความแข็งแกร่ง 68 balance 91 Stamina 85 ใช้ 2 เท้าได้ high นะครับ skill ที่ได้มามี double touch ครับ flip flap ครับหมาก side turn ครับ sole control ครับ long range curler one touch pass two passing ครับ wizard pass no look pass visionary pass skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมคือ sole control นะครับ fighting spirit นะครับ skill long range shooting dribbling shot หรือว่า skill move ต่างๆหมาก side ตรงหมาก side turn เพิ่มเติมเข้าได้ หรือว่าจะใส่เป็น skill ยิงกงยิงไกลที่เราชื่นชอบเสริมเพิ่มเติมก็ได้นะ หรือ low lofted pass เพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะสำหรับทางด้าน Isco นะ เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์ม Isco กันก่อนเลยครับว่า Isco ร่างเนี้ยจะโหดจะตึงจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหนไปชมกันเลย ครับผ มมาเริ่มการรีวิวอิสโก้ครับช็อตแรกบอลเป้รับบอลมาจ่ายมาอิสโก้ double touch ซัดตู้มเรียบร้อยครับเป็นสกอร์ครับเป็นตัวแจกอีกหนึ่งตัวนะที่ทำให้ผมว้าวอยู่นะนี่ดูตั้ง attacking ให้วิ่งสอดเหมือนโฮแบบมันๆครับช็อตนี้โอ้โห นี่ครับจับมาที่เป้ไฮไลท์นะจังหวะนี้ double แล้วก็ชูดครับโอ้โหอิสโก้ของจริงอิสโก้บอก double shoot ครับ จุดเด่นของเจ้าตัวก็จะเป็นการจ่ายบอลนะครับทุกคนนะมีสอดไปยิงใส่สกอร์ได้นะถ้าเราตั้ง attacking อย่างที่ผมทำไว้นะครับจะทำให้ <laughs> มันเล่นได้ง่ายขึ้นนะด้วยความที่แบบว่าเป็นครีเอทีฟแบบมันอาจจะไม่ได้หาช่องเหมือนพวกโฮด้วยความที่ผมถนัดเล่นกองกลาง hole player ด้วยนะก็เลยแบบเอามาเล่นแบบคล้ายๆ feel hole นะครับจะได้เล่นง่ายๆนะดูการจ่ายบอลออกบอลของอีสโก้ครับ นี่ครับรับบอลมาแล้วงัดมาให้หลุยส์ซัวเรสเสาสองโขกแบบนี้ได้เลยครับปั้นเพื่อนก็ได้ กินเองก็ดีครับนี่รับบอลมาอีกแล้วอิสโก้ cross เข้ามาแฟรงกี้รับบอลชูดโอ้โหดู การออกบอลครับถ่ายเทบอลของอิสโก้เนี่ย เป้ลงอีกแล้วจ่ายมาลูดอีกแล้วครับเป้แล้วก็ใส่สกอร์ครับโอ้โหอิสโก้จ่ายมาช่องก็สวยชิ่งกับโยนครับครับ แล้วรับบอลมาต่อจากโยนครับจ่ายออกมาจอริโอบารอรับบอลนะครับตอนนี้อันนี้จะไม่ตั้ง attacking นะแล้วก็ใส่สกอร์ครับโอ้โหดู นี่ครับรับบอลมาอีกแล้วแล้วก็งัดบอลดูโอ้โหเป้หลุดอีกแล้วครับโอ้โหแต่เสียดายครับผมทื่อไปหน่อยนะคิดไม่ออกช่วงอัดรีวิวคือประมาณ 2:00 หัวตื้อๆตันๆครับแล้วงัดมาให้ซัวเรสโคกอีกแล้วครับทุกคนนี่บอกเลยว่าแจ่มแมวแจวเรือจริงๆครับสำหรับอีสโก้ร่างนี้เป็นตัวฟรีที่น่าสนใจมากๆใครได้ไปคอมเมนต์กันมาหน่อยครับเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับอีสโก้นะส่วนตัวผมลงเอาไปเล่นนะครับประมาณ6แมตช์ได้นะซัดไป8ประตูกับอีก5แอสซิสต์ถือว่าเฟี้ยวเลยนะสำหรับอีสโก้นะเป็นกองกลางอีกหนึ่งตัวนะครับที่ใครขาดกองกลางตัวสายจ่ายบอลนะครับสามารถเอาไปเล่นได้นะครับสำหรับทีมที่เพิ่งปั้นนะครับไม่มีกองกลางแบบพวก Epic Showtime ดีๆอ่ะเนี่ยดูค่าพลังจ่ายบอลสั้นบอลยาวเจ้าตัวถือว่าดีเอาเรื่องเลยนะข้อเสียของเจ้าตัวก็จะเป็นรูปร่างเล็กนะครับความเร็วไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะด้วยความที่เป็นร่างแก่แล้วนะครับแล้วก็ลูกกลางอากาศการวงการเบียดอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับภาพรวมคือถือว่าเล่นได้แล้วกันผมตัดเกรดอยู่ให้ที่ประมาณ8เต็ม10นะครับสำหรับทางด้านอีสโก้ไม่แย่เลยนะครับใครที่ได้ไปเป็นถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ความสำเร็จนะครับที่ใครได้ไปก็ถือว่าเป็นตัว rare หนึ่งตัวนะจะได้แค่1ล้านคนเท่านั้นที่ได้นะก็คือ top ล้านส่วนซีซั่นนี้ก็อย่าลืมไปเล่นกันเพื่อรับอูบาเมยอง Showtime แจกฟรีแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ไปนะครับก็อย่าลืมไปรับเล่นอย่าลืมไปเล่นกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรีวิว Isco Showtime เพื่อนๆที่ลองเล่นแล้วใช้งานแล้วหรือได้ไปแล้วลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าชื่นชอบ Isco ร่างนี้มากน้อยเพียงใดครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับการรีวิว Isco ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับผม